สวัสดีครับผมจะมารีวิวของเล่นรถ
ของเล่นของแถมนมไฮคิว
ไอคิว แล้วมาแกะกันเลย
โอเคแกะเลยครับ
แกะด้านนี้แกะด้านนี้
ด้านนี้ด้านนี้ครับนี่ ออกมาแล้วนะครับ โอเค
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็น
Adventure Zoo Fun Park
ว้าวน่าสนุกจังเลย
ว้าว น่าสนุกจังเลยครับโอ้โหจะมีลูกไข่เยอะๆนะครับแบบนี้เลยครับ
อะไรอะอะไรอะ
อ๋อเขาเรียกว่าตุ๊กตาล้มลุกหรือเปล่า
ว้าว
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 ป้องกดลงไปครับ ปึ๊บ โอเค
ว้าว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 น่าสนุกจัง
กระโดดกระโดด ต่อตรงไหนอ่ะ
นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วดูสิ
ก่อนครับ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดเดียว
เอาเป็นนกแก้วก่อนนกแก้วติดตรงนี้
ลูกแก้วนะครับ
ติดให้เสร็จก่อนลูกเดี๋ยวให้เล่น
ลูกแก้วครับ
ยาวๆ
เอ้า เสร็จแล้ว นี่ บอกว่าเล่น
โอเคเสร็จแล้ว
นี่จะเป็น ตุ๊กตาล้มลุกนะครับให้มา2ตัวนะ นี่ล้มลุกก็คือมันไม่มีวันล้มนะมันจะกิ้งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเริ่ม มันก็จะมาตกอยู่ที่บ่อน้ำครับ ซึ่งหนึ่ง
ถ้ามันสู้กัน มีตัวสีชมพู มาขยับให้
จะ
สนุกมากเลยครับ
โอเค อีกตัวหนึ่ง โอเค
เพื่อนๆครับผมก็จะหมุนไข่นะครับ เพื่อนๆครับ ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย เพื่อนๆกดติดตามบอกไปเยอะๆนะคะจะบอกว่าทำคลิปสนุกสนุกอะไรเยอะเลย